ประกันรถยนต์แผนไหนที่โดนใจสำหรับคุณ
ผมเลือกประกันรถยนต์ชั้นสองบวกสามบวกพอได้ความคุ้มครองเหมือนประกันชั้นหนึ่งทั่วไปในราคาที่ถูกกว่า
อธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ
สำหรับผมซื้อแบบสองบวกจ่ายเบี้ยซ่อมอู่แต่เอารถเข้าซ่อมศูนย์ได้ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนี่แหละโดนใจผมเลย อ๋ออีกอย่างผมชอบขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆรถของผมมีความคุ้มครองรถพลิกคว่ำรถตกข้างทางด้วย INSURE เขาให้มาครบโดนใจสุดๆเลยครับ
แล้วคุณล่ะครับ ประกันรถยนต์แผนไหนที่โดนใจที่สุด
เลือกประกันชั้นหนึ่งค่ะ เพราะคุ้มครองครอบคลุมที่สุดแล้ว
ช่วยขยายความเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ
อย่างหวานที่เลือกประกันชั้นหนึ่งของ INSURE เพราะนอกจากความคุ้มครองเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้ว หากเรารถเสียกลางทาง เขายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน INSURE Roadside Assistance ทำให้รู้สึกอุ่นใจหายห่วงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่างหวานก็เป็นคนขับรถดี อันนี้ขออวยตัวเองนิดนึงนะคะ INSURE เนี่ยเขาก็เลยมีแคมเปญให้คนแบบเรากับไม่เคลมมีรางวัล ให้ลุ้นรับสิทธิพิเศษมากมาย คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
นี่แหละครับประกันที่เราเลือก
เพราะ INSURE เข้าใจทุกความต้องการ
ประกันรถยนต์ต้อง INSURE อินทรประกันภัย มั่นใจเรื่องภัย สุขใจทุกบริการ